เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าคนในยุคสมัยนี้เนี่ยหันมาดูแลและใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกายนะคะทำให้สุขภาพดีแล้วก็หุ่น fit and firm อีกด้วย แต่ต้องยอมรับสิ่งหนึ่งนะคะว่าคนในยุคสมัยนี้ใช้ชีวิตบนความเร่งรีบทำให้ไม่มีเวลาในการดูแลตัวเอง อาหารที่ทานเข้าไปก็อาจจะไม่ได้สารอาหารที่ได้รับครบถ้วนครบห้าหมู่นั่นเองนะคะทำให้หุ่นเนี่ยอาจจะแบบว่ามีย้วยไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะ จึงมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะทำให้คุณเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็สุขภาพดีแล้วหุ่น fit and firm อีกด้วยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเราจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ที่มีประสบการณ์มากว่า สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเขานะคะได้มานั่งข้างๆแตงโมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแตงโมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องจุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดิฉันอนุทิตาพรประภาธนทรนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความงามมามากกว่า สิบ ปีค่ะ
โอ้โหสิบปีไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ใช่แบบแอบแอบสะกิด
แน่นๆนิดนึงนะคะ
แอบรู้อายุพี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้างั้นต้องขออนุญาตถามคุณพี่อนุทิตานะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านี้ของเราคืออะไรคะ
ค่ะของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะน้องแตงโม
ค่ะ
นะคะชื่อว่า ENSHAPE คือพี่แอนนี่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนทุกท่านนะคะที่อยากจะมีรูปร่างที่สมส่วนแล้วก็สวยงาม
อุ๊ยตายแล้ว
นะคะเดี๋ยวต้องลองพิจารณาดูนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เรารู้สึก happy กับหุ่นของเราหรือยังนะคะถ้าวันนี้เรามีความสุขกับหุ่นของเราแล้วแต่มองไปมองมายังรู้สึกว่ามีบางส่วนขาดขาดเกินเกินอยู่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในฝันนะคะ
โอ้ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ในฝันเลยนะคะ และงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๋มขอถามต่อเลยเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเอ่อมีความพิเศษนะคะ มากกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวอื่นอย่างไรคะ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าเวลาเราจะทานอะไรนะคะพี่แอนนี่อยากจะแนะนำนะคะว่าให้ทานอย่างมีความรู้ค่ะคือหลายๆครั้งเนี่ยเราจะฟังแต่ว่าโอ้เขาโฆษณาว่าดีดีนะคะแต่เราเนี่ยไม่เคยรับประทานอย่างมีความรู้นะคะวิธีการง่ายๆค่ะก็คือว่าแค่จับผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองหันไปดูนะคะว่าด้านหลังกล่องเนี่ยเขาใส่อะไรให้เราทานบ้างแล้วมีส่วนประกอบอะไรนะคะที่สำคัญค่ะพี่แอนนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าส่วนผสมนะคะที่ใส่ในตัวผลิตภัณฑ์ ENSHAPE นะคะ
ค่ะ
เราเป็นส่วนผสมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
โอ้โห
และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดถ้าน้องแตงโมและน้องจุ๋มนะคะเอาผลิตภัณฑ์แต่ละส่วนแต่ละส่วนแยกชิ้นแล้วไปซื้อน้องจุ๋มต้องซื้อกล่องนี้ในราคาหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
โอ้โห อุ๊ยตายแล้วฟังดูจะผอมทั้งทีต้องหมื่นกว่าบาทเลยเหรอ
จะถามว่าเงินเดือนหนูทั้งเดือนเลย
คุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะแบบมีความรู้สึกที่แบบว่าแอนตี้อาหารเสริมนิดนึงว่าอ้าวแล้วทำไมฉันจะต้องทานล่ะในเมื่อฉันก็ควบคุมอาหารได้ฉันก็ไปออกกำลังกายได้อะไรได้ทำไมถึงจะต้องทานตัวนี้บ้างอะคะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากทานอาหารเสริมแต่ก็ไม่
ค่ะ
กลัวเปลืองอะไรอย่างนี้
สามารถ ไม่สามารถจริงๆ อย่างพี่แอนนี่นะคะ เดี๋ยวนี้เราเป็น
ค่ะ
working woman ค่ะเราทำงานเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะ
กลับมาบ้านก็อยากจะพักผ่อนนะคะ
<laughs> ถึงตายายอย่างนี้ไหมคะอืม
กินกินนอนนอน นะคะ เรียกว่าเดี๋ยวนี้เราดูมีอันจะกินนะคะผู้หญิงยุค่นี้เราก็จะเริ่ม
ใช โดยเฉพาะแตงโมตอนนี้มีอาจจะกินมากค่ะ
นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ENSHAPE ช่วยน้องแตงโมได้ วันนี้ข้างกล่องอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม
จะให้น้องแตงโมซื้อในราคานี้ก็เกรงใจนะคะ เกรงใจคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเลยตัดสินใจให้นะคะในราคากล่องละ
ใช่ค่ะน่าสงสาร
หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น
พันสามร้อยบาทจาก สองพัน เท่าไหร่นะคะ
จาก สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
โอ้ตายแม่เจ้าลดไปกว่าครึ่ง
วันนี้ให้โปรโมชั่นค่ะ สี่กล่องนะคะ ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ช็อตไปเลยค่ะจากคุณผู้ชมค่ะอุ้ยตายแล้วแตงโมตื่นเต้นกล่องหนึ่งเนี่ยปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทถูกต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ ลดพิเศษเหลือกล่องละ หนึ่งพันสามร้อย แล้วโปรโมชั่นอีก
ค่ะ
ก็คือสี่กล่องนั่นแหละคะโม
สี่กล่อง
สองพันเก้าร้อย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุ้มเกินคุ้ม
ตกกล่องละเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ย
คุณพระ จุ๋ม
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ confirm
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โปรโมชั่นนี้ใครโทรมาก่อนนะคะ ได้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
มีมีจำกัดไหมคะ
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดค่ะ
โอ
อืม้
คุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะตามเบอร์ที่
ตึดๆเลยนะคะ
ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะเพราะว่าเฉพาะโมกับจุ๋มเนี่ยก็ปาไปแปดกล่องแล้วนะคะเพราะว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะโปรนี้นะคะแน่นอนว่ารับรองว่าสวย
ก็ใช่
fit and firm แล้วก็แบบรับรองว่าใครที่เคยทิ้งฉันไปน่ะจะต้องหันกลับมามองดิฉันโอ้
หัวกระไดไม่แห้งแน่นอนค่ะ
ยอมค่ะหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนนะคะโอ้โห
ค่ะ แล้วก็เอ่อสุดท้ายนี้ขอให้พี่แอนนี่ช่วยฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้นะคะเข้าใจค่ะถึงปัญหาของคุณผู้หญิงนะคะ หรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาความไม่มั่นใจนะคะในรูปร่าง วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ ENSHAPE เรานะคะสามารถ ช่วยให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ที่มีปัญหาอยากต้องการความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ ในราคาที่วันนี้เรียกว่าเป็นราคาประหยัดสุดๆนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะลองลองดูนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มค่ะคุ้มซะยิ่งกว่า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ วันนี้ ENSHAPE ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ
เอามาก่อนหนึ่งกล่อง <laughs> กลัวหมดนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะคุณพี่อนุทิตานะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะในวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆพร้อมกับโปรโมชั่นคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยนะคะสี่กล่องเหลือเพียงแค่
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะรีบโทรเข้ามาเลยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะแต่ว่าในช่วงหน้า
ตึดๆข้างล่างเลยนะคะ
ต้องถามนิดนึงจุ๋มทานอะไรมาหรือยัง
ก็ยังไม่ได้ทานนะแอบหิว
ยังไม่ได้ทานใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วคุณพี่ทานมาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมคะดีเลยค่ะเพราะว่าในช่วงหน้านะคะหลังจากนี้ไปนะคะเสร็จปุ๊บเราคุยเรื่องความสวยความงามเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าแตงโมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับร้านอาหารสวยๆแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆค่ะ